ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเข่าครับเป็นอาวุธสั้น นะครับอาวุธที่อยู่ในระยะประชิดนะครับตัวติดกันนะครับ มีการกอดติดกันมือกอด ใช้ไม่ได้อยู่แล้วหมัดศอกเตะถีบใช้ไม่ได้แต่เข่าครับ สามารถที่จะใช้ได้ ในระยะ ประชิดและก็ในระยะไกลนะครับ นะตัวติดกันก็ยังออกอาวุธเข่าได้นะครับเข่าครับที่เราจะมาฝึกกันนะครับผมจะเอามาแค่ เข่าตรง นะครับกับเข่าตัด เข่าตี นะครับแล้วก็เข่าลอย นะฮะ ดูเข่าตรงนะครับ เข่าตรงยืนเท้านำเท้าตามนะครับหนึ่งนะครับ นะ ปลายเท้างุ้มมาให้แหลมเลยนะครับ งุ้มมาให้แหลมไปแบบนี้ นะครับไม่แหลมนะครับ กับแบบนี้จะมีแรงแหลมอยู่นะครับ นะฮะเข่าตรงดูด้านหน้าก่อนนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ดูด้านข้างนะครับ ให้นักศึกษาจินตนาการว่าเราจับคอของคู่ต่อสู้อยู่นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง จะสังเกตได้นะครับว่าเท้าที่ยืนนะครับเท้าที่ยืนเราจะเขย่งขึ้นมาให้ตัวเราสูงขึ้นนะครับหนึ่ง สอง นะครับหนึ่ง สอง นะครับ เข่าตรง ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เข่าตี ก็ตีมาจากด้านข้าง นะครับ หนึ่ง สอง นะครับยืนเท้านำเท้าตามนะครับจินตนาการว่าเราจับคอของคู่ต่อสู้อยู่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเคนะครับเข่าที่สามครับ ก็จะเป็นเข่าตัดครับ หนึ่ง นะ สอง นะฮะ หนึ่ง สอง นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับดูจากด้านข้างครับ หนึ่ง สอง นะฮะ ดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง โอเคนะครับ เข่าตรง เข่าตี เข่าตัด นะครับ สี่นะครับก็จะเป็นเข่าลอยครับ นะฮะปึ้ง ปึ้งนะครับนะเทคตัวขึ้นปึ้ง นะครับ นะ ปึ้ง เหมือนเราใช้วิธีการสลับเข่า นะครับ ปึ้ง โอเคนะฮะ ปึ๊บ ปึ้ง นะครับเข่าลอยก็จะลอยตัวไป นะครับปึ้ง นะครับก็จะเป็นเข่าลอยหมดเลย ปึ้ง นะฮะ ปึ้ง นะครับสามารถที่จะออกได้ทั้ง ซ้ายและขวา ปึ้ง นะครับ นะอาวุธเข่าสี่เข่า